อ๋อคุณเจนนี่คุณออกมาจากห้องเย็นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะหนูเลื่อนเข้าเลื่อนออกมันสนุกมากเลยนี่ค่ะ
ค่ะ หนูไม่ได้เลื่อนเองมีคนเลื่อนให้หนู
อ๋อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็กลับไปนอน
พอ ล้อมันเป็นสนิมแล้วกระตุกปุ๊บนางหล่นมาหมอห้องดับจิตตกใจเลยวันนี้เลยขอระดมทุนนะคะ
หา หาเป็นช่องใหม่ค่ะใช่ครับพี่มี่
เป็นช่องมา
ค่ะเสียงพวกหนูเป็นยังไงคะพี่มี่
ได้เดี๋ยวทางรามาเขาจะใช่ดิงงไปหมดแล้วคุณพูด เลื่อนทีละคนสิคะ
เลย เลยสคริปต์
คืออย่าว่าแต่พี่มี่งงเลยตอนนี้คนดูทุกท่านก็งงเหมือนกันและตอนนี้ค่ะมียอดคืนบัตรมาแล้วเพราะว่าคิดว่าพรุ่งนี้เราต้องมาด้วย
วันอาทิตย์หายไปครึ่งหอ
ใช่คือพี่ตูนโอเคโจอี้โอเคชมพู่โอ
เออ
อ่ะ
เคเบลล่าโอเคไทยไทยมาไม่โอเคคืนบัตรกันแล้วค่ะพี่มี่
ค่ะ
เนี่ยตรงนั้นนะคะ
ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
หย่อมนั้นที่ว่างอยู่ก็ลงไปกินชากาลิกิกันแล้วนะคะ
อ๋อแล้วข้างล่างก็มีอีเกียด้วยคุณเบื่อก็เดินลงไปได้เลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างเป็นอีเกียนะคะแต่
ข้างบนเป็น
อี แป๊บนึงนะคะคือด้วยความที่กระเทยมันพูดไปเรื่อยใช่ไหมคะวันซ้อมเราก็เลยเผลอพูดไปว่าอ๋อ ชั้นล่างมีอีเกียส่วนชั้นนี้เนี่ยอีอยู่นะ
ค่ะ
ไอเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมาเล่นในวันนี้แต่พี่มี่เดินมาบอกว่าซื้อวันนั้นต้องเล่นนะ
แอปรูเลยแอปรูเลย
ชอบฟังคำหยาบค่ะ
อ๋อจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
เหรอคะ
ไปแล้ว
หนูพร้อมนะคะ
มาถูกทางเลย
ไม่จริงค่ะไม่จริง
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ขอโทษขอโทษค่ะมี่ขอโทษค่ะ
หลายๆใช่ค่ะ